มื้อนี้เราก็ขึ้นมาสวนตาคือเก่าเด้อจ้ะ เมื่อกี้ย่างไปเลาะเบิ่งสวนเห็นมีหน่อไม้เดี๋ยวเราสิพาไปหาตัดเอาหน่อไม้กันดีกว่าจ้ะ หน่อไม้นี่ก็จะเป็นหน่อไม้หวานเพชรน้ำผึ้งเด้อจ้ะ หวานเพชรน้ำผึ้งนี่ก็สามารถกินดิบได้แล้วก็บ่เป็นเส้นเป็นเสี้ยนเด้อจ้ะ เราก็เห็นแล้วหน่อหนึ่งเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งว่ามันสิได้จักหน่อเด้อจ้ะ นี่จ้ามาแล้วมาแล้วหน่อไม้ของเรา เอาคันยาวกว่านี้ก็สิกินบ่ได้เด้อจ้ะเพราะว่า หวานเพชรน้ำผึ้งอ่ะเขาต้อง อ่าตัดตั้งแต่เขายังสั่นอยู่นี่ อันนี้เราบ่ได้เอาเสียมมาเราเอามีดมาแทะเด้อจ้ะ คนมักเพิ่นก็บอกว่า มันแกงแซ่บเด้อจ้ะนี่เราได้แล้วหน่อนึงแต่ตรงนี้ก็จะเห็นมีอีกนี่ข้างในนะจ้ะ นี่หน่อไม้ อ่า มันก็สิบ่ยาวเด้อจ้ะถ้ายาวหลายมันเหี่ยวมันก็สิเป็นลำเป็นบ้องเป็นบั้ง อันนี้มีดมีดเราก็สิบ่ค่อย คมปานใดเด้อจ้ะ ได้จักเที่ยหนึ่ง โอ้นี่ ได้อีกแล้วหนึ่งหน่อ อันนี้ก็ กำลังสิขึ้นเด้อจ้ะนี่หน่อน้อยๆนี่ แต่ว่าเรายังบ่เอา เอาไว้ก่อนจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแหนงมันขึ้นมานี่ อันนี้ก็ได้ตัดออกหลายอยู่เด้อจ้ะอันนี้หน่อยาวๆนะ เพราะว่า เขาก็สีแข็งด้วยจ้ะ อีกหน่อหนึ่ง ว้าวหน่อนี้สวย อ่า หน่อนี้ก็สีสวยงามอยู่ด้วยจ้ะ อันนี้คุณตาเพิ่นก็สิแยกหน่อ ไอ้มาปลูก โอ้เฮาก็สังเกตมีดเฮาเอาอัน นี่งอเลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเฮาไปเปลี่ยนเอาเสียมดีกว่าจ้ะ อ่าเอาเสียมดีกว่าจ้ะมีดตางอหมดแล้ว นี่ก็ นี่ได้อีกหน่อหนึ่งด้วยจ้ะ อ่า หน่อนี้ก็สวยจ้ะสวยขนาด เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งอีกหม้องนี้ก็มีอีกหน่อหนึ่งด้วยจ้ะนี่ แต่ว่าเขาก็ยังสั่นๆอยู่เขาก็สิยังบ่ทันได้ สับเด้อจ้ะอันนี้ก็จะเป็นแหนงน้อยเขา ข้างในนี่ก็จะมีอีกหน่อหนึ่ง แต่ว่าเขายังน้อยอยู่เด้อจ้ะ เราต้องหาเบิ่งอ้อม กอก่อน อ่าอันนี้ก็ห้อยสับไปแล้ว เราไปเบิ่งกอต่อไปดีกว่า อย่าบอกเด้อว่าได้สามหน่อเด้ อีกหน่อหนึ่งนะจ๊ะ นี่กำลังสิออกเลยจ้ะนี่ อันนี้ อันนี้ก็กำลังสิออก อันนี้ก็กำลังสิออก ตัวนี้ก็เริ่มออกมาแล้ว แต่ว่าสั่นอยู่เด้อจ้ะ เราเอาไว้ก่อน ถ้ายังบ่ได้ก็ค่อย ได้แค่นั้นเราค่อยมาสับเอา อันนี้ก็เริ่มออกแล้ว หน่อไม้ อันนี้ก็เป็นของน้อยเด้อจ้ะ ตาก็ทำความสะอาดดีดี เป็นคนที่สะอาด อ้าว อันนั้นน่าจะเป็นหวานเพชรน้ำผึ้ง ส่วนอันนี้น่าจะเป็นสามฤดูมั้งจ้ะเนี่ย อ่า ช่วงนี้ฝนตกก็สิมีหน่อ แต่ว่าสามฤดูยังบ่ทันเห็นจักหน่อเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ตาปลูกไว้ อ่า โอ้ อันนี้ตอไม้เก่า บ่รู้ว่าตออินทนิลหรือเปล่า จักเห็ดอีหยังนี่ โอ้ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว อ่า อยู่นี่เด้อจ้ะ อีกหน่อ สองหน่อ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้สามฤดู นี่หน่อไม้สามฤดู มีสองหน่อ แล้วก็สับหน่อไม้ดิน เอาไปตื้มกันเนาะจ้ะ เพราะว่าอันนั้นเราก็ได้แค่สามหน่อหวานเพชรน้ำผึ้งอ่ะ อ่า ลิงหมองนึงสับหมองนึงเด้อจ้ะ <laughs> แล้วก็สับเฉียงสับเฉลียงพร้อม อ่า มือเดียวเนาะจ้ะ มือหนึ่งเขาก็ถือกล้อง นี่ได้แล้ว เป็นสองหน่อ นี่เขาก็จะวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเขามาเก็บเอา เพราะว่า อ่า มือหนึ่งถือเสียม มือหนึ่งถือกล้องด้วยจ้ะ อันนี้หน่อไม้เขาก็พอได้อยู่ได้กินด้วยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแหนงของเขาด้วยจ้ะ เนี่ยแหนงที่เคยไอ้นี่ เอาไปต้มกินกับน้ำพริกแซ่บอยู่ด้วยจ้ะ กินกับเจียวกับกับน้ำพริกนะ เอิ้นแตกต่างกันแต่ว่า นี่คือกัน นี่แหนง แหนงหน่อไม้ ได้ทั้งหน่อได้ทั้งแหนงเลยจ้ะ อันนี้ก็เห็นมีหน่ออีกหน่อหนึ่ง อ่า เดี๋ยวเราก็สิวางไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็สิมาเก็บเอาทีหลัง แต่ว่าเราก็สิสับหน่อก่อนจ้ะตอนนี้ ได้หลายหน่ออยู่เด้อเนี่ย เดี๋ยวเราก็สิเอาไปวางขายอยู่ตลาด ถ้าขายบ่ได้เราก็เอามาเฮ็ดกินเด้อจ้ะ นี่ วางรวมกับแหนงแล้ว แหนงนี่ก็ต้มกินแซ่บนะจ้ะอันนี้ก็สิเอาแหนงไปต้มกินกับน้ำพริกกับเจียวด้วยจ้ะ หรือว่าสิกินกับตำส้มก็ได้แล้วแต่ อ่า เฮามีอหย่างสิกินกับ ทางไหนนี่ก็มีหน่อนึงด้วยจ้ะแต่ว่าหนาที่เอายากเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาเบิ่งก่ออื่นก่อนจ้ะ ก่อนนี้ก็มีแหนง นี่หน่อนึงจ้ะแต่ว่าหน่อเขาก็ยัง อ่าน้อยอยู่ด้วยจ้ะ หน่อก็ยังน้อยอยู่ เราก็หาอ้อมกอจังซี่แล้วจ้ะ นี่อีกหน่อนึง นี่แต่ว่ารออีกจาก รออีกจากมือสองมือเราค่อย มาสับด้วยจ้ะอันนี้ก็ยังต้น ไอ้หน่อน้อยอยู่จ้ะ อันนี้หน่อยาวอีก หน่อหนึ่งด้วยจ้ะอันนี้ก็เป็นสายน้ำที่ตาเพิ่น รดน้ำประจำด้วยจ้ะนี่ เพิ่นจะรดน้ำประจำแล้วก็ประจวบกับฝนตกด้วยจ้ะช่วงนี้ อ่า อันนี้เขาก็สับฮอดเหงาเลย เอาขึ้นมาหน่อยนึงมันถึงที่ได้ อ่า ได้แล้ว บ่แม่นวางไว้วางไว้แล้วลืมเก็บเอาเด้อจ้ะ มีอีก กอหนึ่งอันนี้ก็กอสุดท้ายของแถวนี้เลยจ้ะอันนี้ก็ที่ได้อีกหน่อหนึ่งแล้วล่ะ หน่อนี้ก็ที่บ่ยาว แต่ว่าก็สามารถแกงได้คือกันเด้ นี่ สวยงามอยู่ด้วยจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิ กลับทางเก่าเพื่อที่เก็บหน่อไม้ ใส่เข่งกลับบ้านด้วยจ้ะ ได้ ได้ได้กอละหน่อสองหน่อ ก็ได้พอได้แกงอยู่ด้วยจ้ะ อันนี้มันน้อยอยู่โอ้บ่แม่นมีหน่อเดียวด้วยจ้ะอันนี้หน่อหนึ่ง เนี่ยแล้วก็หม้องนี้ขึ้นอีกหน่อหนึ่ง แต่ว่ายังน้อยอยู่เราก็สิยังบ่ทันได้สับด้วยจ้ะ เมื่อกี้เห็น อยู่ไสน้อ โอ้กอพุ่นจำหม้องบ่ได้ เห็นบ่ เออนี่อันนี้ก็ได้เอามารวมกันแล้วเด้อจ้ะ แล้วก็สิมาเบิ่งฝั่งทางนี้ ที่เราเห็นเมื่อกี้ อันนี้ก็สิทางชันไง นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ก็จะมี ไม้ด้วยจ้ะมีไม้ ขวางอยู่ ดึงไม้ออกก่อน นี่เห็นหรือยังจ้ะ นี่นอนนั่น ใบไผ่ก็ที่บังด้วยจ้ะ ไม้ไผ่บัง อืม เราสิสับได้ยาวบ่นี่ เอ้ย เขียงสับก็อ่อนอยู่อยู่เด้อจ้ะ อ้าวหน่อนี้ยังสวย สวยงาม แต่ตอนนี้เราโดนมดรุมสกรรมแล้วจ้ะ มดคักหลายมดคักหลาย อ่าเอาวางไว้น้ำมูกก่อน มดดำ หลายๆจ้ะ เราที่ไปเอาเข่งก่อนเด้ออันนี้ มีอยู่สองหน่อ เอาเนียงมันก่อน ทางทางนี้เราก็ ทันเบิ่งบ่ ก่อนนี้ก็ อาจจะมีแค่ หน่อเดียวคือกัน หน่อเดียว โอ้ยมดกัดมดกัด มดดำกัด อันนี้ก็คือเอ่อการเฮาที่เฮาปลูก พืชผสมผสานนะจ้ะมันก็สิได้อยู่ได้กินบ่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งโอ้อันนี้หน่อหนึ่งเด้อจ้ะ แต่ว่าหน่อเขาน้อยอยู่ อ่าเนี่ยหน่อเขาน้อยอยู่เขายังบ่ทันได้เอา ทีนี้แค่นี้แล้วจ้ะเดี๋ยวเราไปเอาเข่งมาใส่เอาก่อน อันนี้ หน่อไม้หวานเพชรน้ำผึ้ง ก่อนนี้หวานเพชรน้ำผึ้ง หวานเพชรน้ำผึ้งเขาจะได้อยู่สามหน่อแล้วจ้ะ นี่สามหน่อ อันนี้บ่ต้องต้มเด้อจ้ะเพราะว่ามันจะบ่ขมแกงได้เลยจ้ะ ไปแกงได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นตามฤดูก็ที่มีรสชาติขมเขาก็ที่เอาไปคั่วหรือว่าเอาไปไอ้ ไอ้ต้มก่อนด้วยจ้ะ ต้มหมกม่วง ลูกนี่หนาจิโอ้ หลุดเลย มันติดดินนะจ้ะหมกม่วง น้ำดอกไม้ เขาก็เก็บไปน้ำจ้ะ มันใกล้สิสุกแล้วล่ะ โอ้ตอนนี้มดกัดคักไรจ้ะ มดดำมดดำกัด เราก็จะไปเก็บเอาหน่อไม้ ตอนนี้มดขึ้นเต็ม เต็มคอเลย อ่า มดหลายๆมดหลายๆ อ้าวอันนี้ก็มด เอาวางไว้มดก็ขึ้นนะจ๊ะเดี๋ยวข้อมดออกนะ นี่ อันนี้ก็มดขึ้นคักจ้ะ เอาข้อมดออกก่อน อันขึ้นน้ำแหนงแห้งไหลด้วยจ้ะ โอ้ อือมดดำหลายๆอ่าเบิดหรือยังเบิดหรือยัง จำบ่ได้เด้อจ้าว่าได้เอากล่องอีกบ่หรือว่า หอบไปใส่กันแล้วเดี๋ยวย่างหาอีกเทื่อนึงก่อน อ้าหลงหลงลืมลืมจ้ะ อายุมากขึ้นแล้วก็ อายุหลายขึ้นแล้วก็ที่ลงไปทั่วเลยจ้ะ เบิดแล้วเบิดแล้วได้แค่นี้จ้ะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกอข้างบนอีกกอหนึงเด้อจ้ะบ่รู้ว่าสิมีบ่ นี่ได้แค่นี้เด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้บงหวานเด้อจ้ะแต่ว่าหน่อเขารู้สึกว่ายังสั่นอยู่เราก็ที่ยังบ่เอาเด้อจ้ะเราก็สิมายังสำรวจว่า หน่อไม้ฝั่งนี้สิมีบ่จ้ะ แต่ว่ารู้สึกว่าบ่บ่น่ามีเด้อจ้ะ มีอยู่ฝั่งเดียวฝั่งนั้นตาก็ที่ปล่อยน้ำ อ่าตลอดเด้อจ้ะ แต่ฝั่งนี้บ่ค่อยมีอันนี้ก็จะโดนแต่ฝน บ่ได้เปิดน้ำใส่จ้ะอันนี้ก็จะมีหวานเพชรน้ำผึ้งเด้อจ้ะฝั่งทางนี้ นี่อ่าหน่อไม้เฮาก็ได้แค่นั้นแหละจ้ะได้แต่พอแกง ขอบคุณที่ให้การรับชมอย่าลืมกดติดตามกันด้วยจ้าขอบคุณค่ะ